ต้นแมงลักค่ะตัวนี้กำลังโตนะคะ นี่ต้นอ่อนอยู่นะคะ แล้วก็วันนี้ป้าแมงจะพาท่านผู้ชมมาแกล้งใบแมงลักกันนะคะ โดยการ เด็ดยอดนะคะ เด็ดยอดเขาเพื่อให้เขาแตกนะคะ มีเห็นไหมที่ป้าแมงย้ายมาปลูกนะคะ แล้วเขาก็ แตกยอดแต่เขาให้ดอกแล้วนะคะ เรามาแกล้งโดยการ เด็ดยอดของ ใบแมงลักออกไปนะคะ เพื่อที่จะให้เขา แตกกิ่งก้านนะคะ เปลี่ยนพุ่มนะคะ เนี่ย ที่เราเด็ดอย่างเงี้ยนะคะ เด็ดออกไปเลยค่ะ เขาจะได้แตกยอดนะคะ เห็นไหม ยอดที่อยู่ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมตรงนี้นะคะ ก็จะเติบโตค่ะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ เด็ดออกไปเลยค่ะ เด็ดออกไปเลย แล้วเขาจะได้แตกยอดนะคะ เห็นไหม เนี่ยก็เด็ดออกไปเลยนะคะ ค่ะ นี่กำลังแตกยอดนะคะ ค่ะ นี่ เด็ดเลยนะคะ เขาจะได้โต ท่านผู้ชมเห็นไหมคะยอด ที่อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงข้อใบค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกนะคะ แล้วก็จะงาม ค่ะ เห็นไหมตัวนี้ก็ยังเล็กอยู่นะคะ ยังเล็กอยู่ ค่ะ อันนี้ก็มีช่อดอกเด็ดออกมาเลยนะคะท่านผู้ชม เด็ดออกมาเลยค่ะ เพื่อเขาจะได้แตก เห็นไหม จะได้โตนะคะ เห็นยอดไหมคะ ยอด อ่อนของเขาอยู่ตามข้อใบนะคะ ก็ แกล้งนะคะ แกล้งแมงลักเพื่อที่จะให้เขาโตค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ป้าแมงก็เด็ด ยอดแมงลักนะคะ หมดแล้วนะคะ ก็ได้เยอะอยู่ เนี่ยที่เด็ดออกไปเนี่ยนะคะ นำไปใส่แกงนะคะนำไปใส่แกง ไม่ว่าจะเป็นแกงปลาหรืออ่อมนะคะ พวกอ่อมกระดูกหมูกระดูกหมูอ่อนนะคะ ใช้อ่อมใช้แกงต่างๆนะคะ เห็นไหม ยังใช้ประโยชน์ได้นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ แกล้งใบแมงลักโดยการเด็ดยอดเขาเพื่อให้เขาแตกค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ